Round, round, baby, round, round, spinning that on me.
นี่ลูกพับนี่สตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันปรมาพรยุววิทยานะคะ รายงานพิเศษจากเกาะบริเตนนะอีรอบนะคะ สำหรับวันนี้ก็พวกเราก็ออกมาปิกนิกกันนิดนึงนะคะ
ไม่อีหลอบวะ
ลองดูนะคะ ว่าวันนี้เรามีอะไรรับประทานกันบ้าง นี่มาม่าต้ม
ซากมาม่า
ซากมาม่า ส่วนนี่อันนี้อะไรเนี่ยสปาเกตตี้แฮม
ซากสปาเกตตี้
ทุกอย่างเป็นซากนะ อันนี้ของ
ของดีที่สุดบนโต๊ะนี้
ดีที่สุดมาตอนนี้ของพีทมูลค่าเท่ากับ
คนนึง
10 ปอนด์
10 ปอนด์โอ้โห
10 ปอนด์
ลอนดอน
จากลอนดอน
ค่าตั๋วรถไฟ 4,000
แรงมากนะคะนี่ก็มาออกมาชิวๆเอาขอแนะนำก่อนนะคะ
กับใครบ้างอยู่กับใคร
เดี๋ยวทุกคนจะงงว่ามีใครบ้างนะคะ ทางนี้นะคะเป็นสาวสวยผิวแทนของเราแตงขวัญใจชาวยูเคอะกดไลค์ค่ะ อะไรอะไร อันนี้เป็นแม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวใหญ่ของเราพี่เหมียวพี่เหมียว
อันแท็กอันแท็ก อันแท็ก ยูอันแท็ก
อันนี้เป็นอโปเอาไม่ใช่ อันนี้เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันชื่อพีนะคะ พีก็ใจดีมากเอาที่กรองน้ำมาให้ด้วย พีบอกจะชาร์จคนละ
มีแค่นี้ค่ะโอ้ย
sorry
แรง
พีบอกว่าจะชาร์จ30
แรง
เพน อันนี้ตากล้องภาพนิ่งซิโยแน่อันนี้สาวสวยเขา diet อยู่เขาเลยกินแต่สตรอเบอรี่
อ๋อกินสตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่
อันนี้เน่าจริงๆด้วย
อันนี้ก็ออกมาชิวๆนะคะ ตอนนี้เวลา
เพราะว่ามันถูก
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่คะทุกคน
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม คุณอโนไทยก็ยังขยันเหมือนเดิมนะ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอโนไทยด้วยนะคะ เราก็จะไม่ได้เห็นดารากันเลยนะคะ เราจะดูกันแต่อโนไทย ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะคะขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ถ้าเราวิ่งหนีให้มันอยู่คนเดียวจะเป็นไรวะเราวิ่งหนีมาหันมา